ค่ะทุกคนหลังจากที่เราขอพรกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินลงไป ตรงที่เราจอดรถเริ่มแรกนะคะ เราจะถ่ายทำช่วงทางที่เราลงไปนะคะ พี่น้อง เย็นเย็นพี่น้องสถานแห่งนี้เขามาเย็นแห้งในนี้ค่ะ พี่น้อง จากขันหอนยางเขามาเย็นสวยสวยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่ที่หนองบัวลำพูนะคะ พี่น้อง บริเวณวัดค่ะพี่น้อง บริเวณวัดค่ะ ติดตามกันยาวๆนะคะ อันนี้มีท้าวเวสสุวรรณนะคะ เข้าไปได้เหรอ ท้าวเวสสุวรรณพี่น้อง บริเวณนะคะ เราจะมาขอพรกันอีกที่หนึ่งค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยลมเย็นคักด้วยค่ะแถวเนี้ย บริเวณทางเข้าประตูนะคะ แล้วพี่น้องไปถ่ายภายในนะคะ อันนี้คือภายในนะคะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกตรงหนึ่งนะคะ ที่ให้ ผู้คนมากราบไหว้บูชานะคะพี่น้องเนาะ แต่ละจุดนี้จะมี ทานบารมีเดี๋ยวนำขอกราบขอพรกันนะคะเด้อ อันนั้นคือจอมปลวก โอ้โห พี่น้องเห็นข้างบนไหมคะ อันนั้นของแท้นะคะ ของแท้มากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ พี่น้องเห็นไหมคะ เห็นไหมคะพี่น้องนั่นคือของแท้นะคะ เมื่อกี้นี้ก็เห็นรังผึ้งมาสองนะคะและสองแขนของรูปปั้นพระพุทธเจ้านะพี่น้อง อันนี้ก็อยู่บนเหนือเศียรนะคะ ค่ะพี่น้อง วันนี้เราก็มาติดตามกันค่ะ ว่าน้ำพาลุย channel จะพาท่านผู้ชม ไปลุยชมอะไรกันนะคะ ก็ติดตามนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินลงนะคะ บริเวณรอบที่จะมีรูปปู่พญานาคทั้งสองทางเลยนะพี่น้อง นะคะ บริเวณรอบทิศนะคะพี่น้อง จากนั้นนำสุดท้ายย้อนขึ้นไปค่ะพี่น้อง นี่คือศาลาที่เราเข้าไปกราบไหว้หรือว่าเรียกว่าโบสถ์นะพี่น้องเนาะ น้ำก็เอิ้นว่าปิ่งเนาะ เป็นความสวยงามที่เราไปกราบขอพรมาเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นพระประจำวันเกิดหรือเปล่าไม่รู้นะพี่น้องความสวยงามเลยจ้ะอันนี้เป็นพระพุทธจริยพยาบาลที่สุด อันนี้เป็นพระแม่ธรณีนะคะพี่น้องความงามของวัดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดนะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นประจำวันเกิดวันอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็ประจำวันเกิดวันจันทร์ค่ะพี่น้อง คนประจำวันเกิดวันอังคารนี่สบายกว่าหมู่เด้อพี่น้องนี่นี่เป็นพระนอนนะคะ อันนี้วันพุธค่ะพี่น้องบิณฑบาตวันพฤหัสขัดสมาธิค่ะ วันศุกร์นี้คือ คืออย่างนี้พี่น้องพ่อปังทางอันไหนหนูก็บ่รู้ด้วยนี่เป็นมือจังสิแต่อันนี้ลืมมาได้ค่ะ ยิ่งใหญ่และอลังการค่ะพระปรางหน้าปกของคนวันเสาร์ค่ะ นี่คือของคนวันเสาร์นั่นเองนะคะทุกท่าน คลิปนี้ก็นางกับภาพมาถ่ายทำภายในบริเวณวัดนะพี่น้องเนาะจะได้เห็นความสวยงามรอบด้านนะคะ พี่น้องนางพายทำบริเวณทางออกค่ะพี่น้องถ่ายให้เบิ่งนะคะ อันนั้นคืออะไรอ่ะค่ะพี่น้องบริเวณทางออกนะคะทำสิผ้าลุยยาวๆแค่นี้สิเน้นรูปองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าหลายมากพี่น้องบริเวณวัดนะคะ นี่คือพญานาคตัวโปรดเลยนะพี่น้อง ยาวใหญ่มากเลย
เมื่อกี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาก
นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะไปสถานที่ต่อไปนะคะ พี่น้องคลิปนี้น้ำกะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้า